สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วก็มีอะไรดีๆมาแนะนำนะคะกับ OMC Passive นะคะซึ่ง เรานั้นก็ มีปณิธานที่จะ นำเสนอสิ่งดีๆมาให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พัดก็จะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ นี่ atomy Lip Liquid Velvet นะคะก็จะเป็นลิปแบบจุ่มนั่นเองเรามาดูกล่องกันก่อนนะคะ กล่องนั้นก็สวยงามนะคะสีขาวเนาะจะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะซึ่งเขาก็จะบอกที่มาโรงงานผลิตนะคะแล้วก็มีเรียกว่า วิธีการใช้นะคะแล้วก็มีคำเตือนด้วยนะคะ วิธีการใช้เขาก็บอกว่าสามารถ ใช้เปิดมาแล้วก็ทาตามรูปปากได้เลยนะคะในส่วนของข้างกล่องก็มีคำอธิบายนะว่าคืออะไรนะแล้วก็บอกที่ผลิตนะคะจะจำหน่ายโดยบริษัท atomy นั่นเองนะคะที่ผลิตก็โรงงานโคมาโคเรียนะคะซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะในวงการเครื่องสำอางว่า โคมานี้เป็นโรงงานที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะก็ผลิตที่เกาหลีนะคะ โคมาก็มีหลายที่นะแล้วก็มีที่เกาหลีด้วยเนาะซึ่งเขาก็มี R&D นะคะลง เรียกว่าเป็นสถาบันวิจัยเนาะก็คือโคมา BNH นั่นเองนะคะเขาก็จะมีการวิจัยว่า อะไรที่มันดีแล้วก็ปลอดภัยนะต่อผู้ใช้หรือผู้บริโภคนะคะเขาก็จะพัฒนาไปไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ข้างกล่องนี่ยังมีเครื่องหมาย CCM ด้วยนะคะอันนี้เป็นของ เห็นไหมรัฐบาลเกาหลีนะคะตัวนี้นะคะ CCM นะคะเขาให้กับบริษัทซึ่งน้อยบริษัทมากที่จะได้ตัวนี้นะคะมาตรฐานเขาสูงมากนะแล้วก็มีบอกตัวนี้นะคะ อันเนี้ยที่ว่าเปิดใช้แล้วนะคะมีอายุเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ค่อยชัดใช่ไหม ก็บอกว่าหลังจากเปิดใช้แล้วนะคะก็คือ12เดือนนะคะ12M นะคะก็คือ12เดือนนะคะ ก็ควรจะทิ้งได้แล้วนะอย่าเสียดายนะจ๊ะ เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพแล้วก็ยังมีวันหมดอายุด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็มี expire date ก็คือ2022นะ0615นะ ถึงแม้ ก็ ถึงแม้ว่ามันจะมีอายุ12เดือนนะแต่ว่าถ้าเปิด หมายความว่าเปิดใช้อ่ะหลังจากเปิดใช้อ่ะ12เดือนถ้าหมดอายุก็ควรจะทิ้งนะแต่ตอนนี้ก็มีอายุอีกปีกว่านะคะ2022ก็ปี2022เนาะเดือน6นะมิถุนาคือวันที่15ด้วยนะคะ บนฝากล่องก็จะมีเบอร์นะคะอันนี้เป็นสีแดงนะคะ เบอร์437 Red Maker ใครชอบสีแดงแบบนี้ สวยไหมคะ นะคะ แท่งตัวแท่งนะคะ นี่ตัวแท่งก็จะเป็น นี่สิ ตัวแท่งก็จะเป็น ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหม มันจะจับง่ายจับถนัดมือนะคะสวยหรูหราดูดีนี่ตรงนี้ก็ยังมีสกรีน atomy เลยไม่ใช่สกรีนอะเป็นสลักไปเลยนะคะไฮโซอ่ะหรูหรานะคะหมุนขึ้นมาเลยนะ แพคเกจจิ้งเขาดีมากนะคะพลาสติกมีความหนาทนต่อความร้อนนะ นี่ เห็นไหมคะสีสวย เนื้อเนียนนะคะ สัมผัสถึงความเนียนอะเป็นเนื้อกึ่งแมตต์นะคะ ติดทนนาน สวยมากเลยสวยไหมคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะว่าสวยหรือเปล่านะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของธรรมชาติด้วยนะคะ ใครที่จะ สั่งซื้อนะคะฝากซื้อได้นะอันนี้มันยังไม่เข้าไทยนะคะพัดก็ฝากเพื่อนซื้อมาจากเกาหลีเนาะก็ยังไงแล้วถ้าใครสนใจก็ inbox มานะจ๊ะเพราะว่าราคานั้นมันจะขึ้นอยู่กับค่าขนส่งแล้วก็ค่าเงินในแต่ละครั้งด้วยนะคะจะดูราคาของเกาหลีเนี่ยดูได้ที่เว็บเกาหลีนะคะ